สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ ในคลิปชุดที่ 2 ความจริงเนี่ยเตรียมข้อมูลเอาไว้เยอะมากเลยนะคะ เรื่องเกี่ยวกับความรู้พื้นฐานของวัคซีน แล้วก็เรื่องของระบบภูมิต้านทานของร่างกาย แต่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งแนะนำว่าไม่ต้องอ้อมค้อมแล้ว ตรงประเด็นเลย คนตอนนี้อยากรู้เรื่องวัคซีนโควิด -19 ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องความคืบหน้าของการวิจัยวัคซีนโควิด -19 ทั่วโลกกันเลยดีกว่านะคะ เวลาที่เราอยากทราบว่างานวิจัย ทำกันถึงไหนแล้ว มีใครทำอะไรบ้างนะคะ เรามีแหล่งข้อมูลอยู่ที่หนึ่งนะคะ เนื่องจากการวิจัยเองเนี่ยจะมีกฎระเบียบอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ และหนึ่งในกฎระเบียบนั้นก็คือจะต้องให้ข้อมูลงานวิจัยที่ทำอยู่เนี่ย สู่สาธารณชนสามารถให้คนสืบค้นข้อมูลได้นะคะ ซึ่งเราก็จะมีฐานข้อมูลที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็คือ clinicaltrials.gov นะคะ ใครสนใจสามารถเข้าไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ เราก็วันนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ค้นหาข้อมูลกันตั้งแต่เช้านะคะ จนตอนนี้ก็ 4 ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เพิ่งจะได้มาอัดคลิป ก็ เราใช้ keyword นะคะ ก็คือวัคซีนโควิด -19 นะคะ เข้าไปค้นหาข้อมูล ก็พบงานวิจัยทั้งหมด 37 งานวิจัยด้วยกัน อ่านมาตั้งแต่เช้าจนบัดนี้นะ แต่พอเราอ่านเข้าไปในรายละเอียดจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ 10 กว่าการวิจัยเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวกับวัคซีน วัณโรคนะคะ เราก็เลยตัดออกไปนะคะ เนื่องจากไม่ใช่ความรู้ใหม่ และ มีอีกบางงานวิจัยนะคะ เป็นการวิจัยใช้วัคซีนไข้หวัดใหญ่ แล้วก็ตัดออกไปเหมือนกัน บางงานวิจัยเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับ ทัศนคตินะคะ ของต่อการติดโรคนะ เราก็ตัดออกไป แล้วก็เราก็มีตัดออกไปอันที่ไม่ค่อยเกี่ยวข้องโดยตรงนะคะ ก็เหลืออยู่ด้วยกันอีก 16 งานวิจัยนะคะ ที่เป็นงานวิจัยของวัคซีนโควิด -19 โดยตรง นะคะ และใน 16 งานวิจัยนั้นก็มี 8 งานวิจัย ที่เป็นงานวิจัยในระยะที่ 1/2 ก็คือ เรียกว่ามีความก้าวหน้ากันเป็นระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็มีอีก 2 งานวิจัยที่ก้าวหน้านำกว่าคนอื่น คือเป็นการวิจัยระยะที่ 2 นะคะ เรื่องระยะของการวิจัยไม่ต้องกังวลนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้เข้าใจกันอย่างถ่องแท้ในคลิปต่อๆไปนะคะ และที่น่าสนใจที่สุดนะคะ มีงานวิจัยหนึ่ง ซึ่งเป็นงานวิจัย 1/2 นะคะ เขามีการลงบันทึกไว้ว่า เขาวางแผนที่จะทำงานวิจัยนี้จบ ภายในวันที่ 20 มิถุนาปี 2563 ก็คือปีนี้นั่นเองนะคะ แต่ก็เป็นที่น่าผิดหวังนิดหน่อยนะคะ งานวิจัยนี้วางแผนว่าจะเริ่มในวันที่ 20 พฤษภา ปีนี้คือเดือนนี้นะคะ แต่จนบัดนี้เนี่ยยังไม่ได้เริ่มรับอาสาสมัครเข้ามาในโครงการวิจัยเลย คาดว่าคงจะมี ความล่าช้าอะไรบางอย่างนะคะ อยากทราบไหมคะว่างานวิจัยนี้เป็นของที่ไหนนะคะ งานวิจัยนี้ผู้สนับสนุนงานวิจัยนะคะ ก็คือบริษัท ซิโนแวค เดาถูกไหมคะว่าเป็นงานวิจัยของประเทศไหน ซิโนแวคเป็นบริษัทของประเทศ จีนค่ะ และงานวิจัยนี้วางแผนไว้ว่าจะทำงานวิจัยกันที่เมือง ที่มณฑลหูเป่ยซึ่งเป็น มณฑลที่เป็นต้นตอของการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ แต่อย่างไรก็ตามที่บอกแล้วว่าก็ฉะนั้นใครที่ ถ่ายไว้นะคะว่าประเทศจีนจะเป็นประเทศแรกที่สามารถค้นพบ วัคซีนป้องกันโควิด -19 ได้นะคะก็มีลุ้นกันเลยทีเดียวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามงานวิจัยเป็นอันที่มีความ ไม่สามารถคาดเดาได้อย่างชัดเจนนะคะเราก็ยังมีลุ้นกันต่อไปคนที่เดาประเทศอื่นไว้ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อไปนะคะ ทีนี้มีอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมากทีเดียวนะคะเรามาจัดอันดับประเทศที่มีงานวิจัยนะคะเดี๋ยวจะขอประกาศจากประเทศที่น้อยไปหามากนะคะเรามีอยู่5ประเทศด้วยกัน ทั้ง5ประเทศก็มีบางประเทศแล้วนะคะที่เริ่มทายกันมาว่าจะเป็นประเทศแรกที่สามารถค้นพบวัคซีนได้สำเร็จนะคะ ประเทศอันดับ5ก่อนนะคะมีงานวิจัย1งานวิจัยด้วยกัน เดาถูกไหมคะประเทศไหนออกข่าวเยอะมากเลยนะคะก็คือ ประเทศ อังกฤษ นะคะมีอยู่1งานวิจัยด้วยกัน นะคะอันดับที่4และ3นะคะคู่กันมาเลยนะคะคือมีงานวิจัย3งานวิจัยด้วยกันเท่ากันเลยนะคะประเทศไหน อยากเดาไหมคะ ประเทศ ออสเตรเลีย และ แคนาดานะคะมีอยู่3งานวิจัยด้วยกันเท่ากันเลยนะ แล้วประเทศรองแชมป์นะคะ ใครเชียร์ประเทศไหนก็บอกชื่อประเทศอื่นที่เหลือมาใช่ไหมคะ ค่ะประเทศรองแชมป์นะคะมีงานวิจัย4งานวิจัยด้วยกันก็คือ ประเทศ ตั้งตั้งตั้ง จีน นะคะ เดากันออกแล้วใช่ไหมคะประเทศที่มีงานวิจัยสูงที่สุดในโลกก็คือประเทศ อเมริกานะคะสหรัฐอเมริกาก็เป็นประเทศที่มีประชากรติดเชื้อมากที่สุดด้วยนะคะเขาก็คงและเป็นประเทศเขาเป็นประเทศใหญ่นะคะเขาก็มีความกระตือรือร้นอย่างสูงในการพัฒนาวัคซีนขึ้นมานะคะค่ะ ยังไงก็ตามนะคะเดี๋ยวเราอยู่ลุ้นไปด้วยกันนะคะอีก1ปีนะคะก็จะเป็น ที่ทราบอย่างชัดเจนว่าประเทศไหนจะมาวินจะมีประเทศที่นำมาตลอดอย่างจีนนะคะ นำทั้งเรื่องการติดเชื้อแล้วก็การวิจัยวัคซีนหรือจะเป็นประเทศอเมริกาที่มีการติดเชื้อมากที่สุดนะคะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปไหนอยู่ลุ้นกันด้วยกันนะคะอีก1ปีนะคะและในระหว่างนี้เราก็จะมีการนำข้อมูลความรู้ต่างๆนะคะมาอัปเดตกันตลอดรวมถึงมาปูพื้นความรู้พื้นฐานนะคะที่เกี่ยวกับทั้งโรคโควิด -19 นะคะเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันต่างๆนะคะ อยู่ด้วยกันอย่าเพิ่งไปไหนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ